ใครเป็นเหมือนปายบ้างคะ กว่าจะซื้อบ้านทั้งทีเนี่ยคิดนานนาน แต่พอมาเจอโครงการนี้เนี่ยเขาคิดไว้ให้หมดแล้วค่ะ ขอต้อนรับสู่พื้นที่ที่ตอบโจทย์ในทุกการอยู่อาศัย เสนาวิลเลจรังสิตติวานนท์เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ปายมองไว้นานมากๆ โครงการเขามีทั้งหมด สาม type ทาน ทาน plus และก็ ทรี plus ไม่ว่าจะเลือกบ้าน type ไหนก็ตรงใจสุดๆ ด้วยฟังก์ชันบ้านที่ใช้สอยได้ทุกตารางเมตร บ้านแนวคิดใหม่ที่เป็นคำตอบของทุกการใช้ชีวิต เหนื่อยจากการทำงานมาทั้งวัน ได้พักผ่อนกับคลับเฮาส์สุดอลังการ ที่ออกแบบมาเพื่อการพักผ่อนที่แท้จริง Co-working Space ห้องออกกำลังกายมีทุกเครื่องเล่น มีสระว่ายน้ำ เล่นโยคะก็ผ่อนคลาย พื้นที่สวนและต้นไม้ทุกต้นในโครงการ ให้ความเป็นธรรมชาติที่สมดุล ใช้ชีวิต slow life ได้อย่างเต็มที่ สะดวกทุกการเดินทาง ใกล้ทั้งรถไฟฟ้าและก็ทางด่วน อยากจะใช้ชีวิตในวันหยุดอยู่บ้านกับครอบครัวทั้งวัน ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องค่าไฟ จะฤดูฝนหรือฤดูหนาว ฤดูร้อนในตอนนี้ ค่าไฟก็ไม่เพิ่ม เพราะโครงการเขามีใช้ไฟฟรีด้วยโซล่าร์ แนวคิดบ้านพลังงานเป็นศูนย์ บ้าน ทรี พลัส ที่เหมาะกับครอบครัวเล็กๆ และก็อีกหนึ่งแมว แถมยังเหลือพื้นที่เยอะไว้ใช้สอย และจัดสรรชีวิตได้อย่างลงตัว ด้วยฟังก์ชันบ้านทาวน์โฮมหน้ากว้างถึง เจ็ดจุดเจ็ด เมตร แถมที่จอดรถเนี่ยก็ยังจอดได้อีกถึง สอง คันด้วยนะ ห้องนอน Master Bedroom มีพื้นที่ Walk-in Closet ไว้แต่งตัว ในขนาดที่ใหญ่กว่าเดิม เชื่อมกับห้องน้ำส่วนตัวประหยัดเวลาได้มากขึ้น หรือจะเป็นห้องนอนที่ สอง และ สาม สามารถตกแต่งให้เป็นพื้นที่รองรับสมาชิกตัวน้อยของบ้านในอนาคตได้ มีทางเข้าห้องน้ำสองทาง ที่ทะลุมายังห้องนอนที่สอง หรือจะเปิดมาจากทางด้านหน้าก็ได้นะ ด้วยพื้นที่ชั้นล่างที่ลงตัว เป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้น ทั้งสวนข้างบ้าน ห้องน้ำที่มีพื้นที่ shower ห้องนอนผู้สูงอายุ ห้องซักล้าง ห้องครัว ห้องนั่งเล่น ห้องทำงานติดวิวสวน ตอบโจทย์มากสำหรับ working woman อย่างเรา ไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนไหนๆของบ้าน ก็พร้อมที่จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับเรา ได้ทำอาหารอร่อยๆ ทานกับคนพิเศษ ได้ทำงานบ้านที่เราชอบ ได้ผ่อนคลาย ได้ความสุขและอิสระที่มากยิ่งกว่า บ้านทรานและก็ทรานพลัสเหมาะกับครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น ในอนาคตที่มีสมาชิกเพิ่มมากขึ้น พื้นที่การใช้สอยในบ้านก็ต้องมากขึ้นด้วย บ้านแบบทรานและทรานพลัสเขามี space ที่กว้างมากขึ้น ให้อารมณ์บ้านเดี่ยวหลังใหญ่เวอร์ ด้วยพื้นที่แบบ Open Plan แบบเปิดโล่ง เพื่อรองรับกิจกรรมใหญ่ๆสำหรับสมาชิกทุกคนเลย ตอนเย็นจะดูหนัง ฟังเพลง เล่นดนตรี หรือจะทำอาหารเย็นแบบคนรักสุขภาพ ก็จัดเต็มไปเลย เพราะมีพื้นที่ครัวให้ทำอาหารสำหรับสมาชิกในบ้าน ที่เชื่อมโยงกับโซน Open Plan แต่พื้นที่บ้านทรานและทรานพลัสก็ยังคงความเป็นส่วนตัวไว้ให้เราเป็นอย่างดี ในตอนกลางวันอยากจะสูดบรรยากาศสดชื่น พื้นที่สวนภายนอกเขาก็มีให้ พื้นที่กว้างถึง สอง เมตร จะปลูกต้นไม้หรือเป็นพื้นที่ให้กับเด็กๆในบ้านได้วิ่งเล่น ก็ยิ่งน่ารักกันไปใหญ่ ต่อให้สมาชิกในบ้านจะเพิ่มอีกสักกี่คนก็รับไหว เพราะบ้านทั้งสอง type มีฟังก์ชันมาให้แบบจัดเต็ม พื้นที่ห้องนอนหนึ่งห้อง Master Bedroom ห้องขนาดใหญ่ จัดมุมทำงานอ่านหนังสือในตอนกลางคืน มินิมอลลงตัวลงตัว มีความสุขในการอ่านหนังสือแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มีโซน Walk-in Closet ไว้แต่งตัวจัดเก็บของใช้ได้ง่าย ห้องนอนที่สองและสามก็กว้างไม่แพ้กัน วางเตียงห้าฟุตได้สบายสบาย ไม่ว่าจะตกแต่งเป็นห้องนอนเด็กเล็ก ที่สร้างสรรค์จินตนาการได้อย่างสมวัย ก็จัดเต็มไปเลยแบบนี้ หรือจะทำเป็นห้องแต่งตัวแบบส่วนตัวส่วนตัว ค่ำมาก็แต่งตัวแซ่บๆออกไปปาร์ตี้ต่อ โซนห้องน้ำก็ไม่น้อยหน้า ชั้นล่างหนึ่งห้องมี shower แยกพื้นที่แห้งเปียกให้อีก ชั้นบนสองห้องในห้องนอนใหญ่หนึ่งห้อง ตรงกลางอีกหนึ่งห้อง สามารถเปิดใช้งานได้สองทาง จะมีสมาชิกกี่คนก็รับไหว วันว่างๆก็มีสวนข้างบ้านให้เดินเล่น กว้างถึงสองเมตรไว้ฮิวใจ จะเดินชมสวนชมนกชมไม้รอบบ้านก็เพลิดเพลินได้ทั้งวัน เพราะมีการเชื่อมจากสวนข้างบ้านและทะลุมายังหน้าบ้านได้ บรรยากาศยามเย็นฮิวใจเหมาะกับการใช้ชีวิตชิลๆ และความพิเศษมันอยู่ตรงนี้ ในรูปแบบบ้านทรานพลัสจะถูกกั้นเป็นห้อง สามารถทำเป็นห้องประชุม ห้องเก็บของ หรือจะเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงวัยแบบนี้ก็ย่อมได้ แต่รูปแบบบ้านทานจะเปิดโล่ง เชื่อมกับห้องนั่งเล่นเป็นโซน Open Plan ได้พื้นที่ขนาดใหญ่ไว้ใช้สอย วางโซฟาได้หลายตัว มีโต๊ะทานข้าวขนาดใหญ่ หรือเป็นพื้นที่ไว้ปาร์ตี้สังสรรค์ ก็ได้อย่างลงตัว ใช้ชีวิตกับแนวคิดบ้าน พลังงานเป็นศูนย์ ส่วนตัวได้มากกว่า ความสุขที่มากกว่า และอิสระได้ยิ่งกว่า